ในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 โรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 โดยดร.สุวัฒน์ สัตย์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางบุตรีอุชุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา นำคณะบุคลากรครูและนักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี เป็นนักเรียนที่ดี และพลังของแผ่นดิน ณ หอประชุมสัตบงกฎ โรงเรียนดอนทองวิทยา เวลา 8:30 น.คณะครูและนักเรียนพร้อมกันที่หอประชุมสัตบงกฎ โรงเรียนดอนทองวิทยา นางบุตรีอุชุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะ จากนั้นคณะครูได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะตามลำดับ หลังจากคณะครูได้ลงนามถวายพระพรและวางพานพุ่มแล้ว จากนั้นนายเสกสรรสากลม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ประธานสภานักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา ในนามผู้แทนของนักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะ หลังจากนั้นดร.สุวัฒน์ สัตย์ซื่อผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยาประธานในพิธี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ ต่อจากนั้น ดร.สุวัฒน์ สัตย์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา ประธานในพิธี กล่าวถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 และนำคณะครูและนักเรียนผู้เข้าร่วมพิธี กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ว่า จะประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดี เป็นนักเรียนที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และถ่ายภาพร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธี โรงเรียนดอนทองวิทยามีความสำนึกและเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บูรณาการเพื่อการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง เพื่อบ่มเพาะให้นักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา เป็นผู้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีงานทำ มีอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย รักษาศีลธรรม เป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา เพื่อธำรงให้เกิดความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป